สวัสดีครับแตงโมหวานเจี๊ยบนะครับ วันนี้แตงโมจะพามาชมนะครับ บรรยากาศนะครับ ท้องไร่ท้องนานะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นบรรยากาศชมวิวนะครับ ลมแรงมากนะครับ น้ำเยอะมากนะครับ ตรงนู้นนะครับ ดูลมแรงนะครับ จะได้ยินเสียงลมนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวนะครับของชาวนานะครับที่ พากันดำนานะครับ สวยงามนะครับ ข้าว ก็สวยงามมากนะครับ มีปลาด้วยนะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ ของจริงนะครับของ คนอีสานบ้านเรานะครับคนอีสานบ้านเฮาเด้อนะครับ ทุกคนอยากให้ทุกคนเข้ามาเบิ่งนะครับเผื่อทุกคนจะคิดถึงบ้านนะครับแตงโมก็จะพามาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาให้ทุกคนนะครับได้เห็นนะครับว่าวิถีชีวิตนะครับ ของคนอีสานบ้านเฮาเป็นจั่งใดนะครับ อันนี้จะเป็นของนะครับอีสานบ้านเฮาของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เบิ่งเด้อนะครับอันนี้ก็เป็นหุ่นไล่กานะครับบ่แม่นคนเด้อนะครับที่ยืนอยู่นั่นนะครับ เสื้อส้มนะครับ เสื้อส้มกับเสื้อสีฟ้านะครับ แต่ถ้าคนจริง ๆ ก็ ดำนาอยู่ตรงนู้นนะครับ ทุกคน ถอนกล้าอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็จะดำนานะครับวิถีชีวิตนะครับอันนั้นก็เพิ่งดำนะครับ อันนี้ก็ดำเสร็จแล้วนะครับ ใส่หว่านปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับหว่านปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนแตงโมจะพามาดู นี่จะเป็นคลองนะครับ ที่ไว้คอยสูบน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นสะพานนะครับ ที่แตงโมเดินมาเมื่อกี้นะครับแตงโมก็จะพามาชมบรรยากาศกว้างๆนะครับ ดูนะครับ ท้องฟ้านะครับ แจ่มใสนะครับ สวยงามไหมครับทุกคนน้ำเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ ตรงนี้ก็จะปลาเยอะเหมือนกันนะครับ ท้องไร่ท้องนานะครับ สวยงาม บรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ข้าวก็ สวยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปลาด้วยนะครับทุกคน บรรยากาศนะครับ ท้องไร่ท้องนาของบ้านเรานี่แหละ ชมทุ่งชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อทุกคนนะครับที่อยู่นู่นนะครับนู่นบัฟฟาโลนะครับที่อยู่ตรงนู้น เผื่อใครที่คิดถึงบ้านนะครับ ใครที่อยู่ต่างแดนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ได้เข้ามาชมคลิปแตงโมหวานเจี๊ยบนะครับ ก็จะได้คิดถึงบ้านนะครับ ว่าเออบ้านตัวเองคิดถึงบ้านนะ ตอนนี้กำลังดำนาประมาณนี้นะครับกำลังลงไร่ลงนาถอนกล้านะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูทำนากันนะครับ ข้าวก็เขียวขจีกันนะครับก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับทุกคน อืม ท้องไร่ท้องนานะครับ ดูข้าวนะครับ แตงโมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ดูนะครับ สวยงาม คิดถึงบรรยากาศนะครับ ไหมนะครับ ที่ทุกคนเคยทำนาดำนานะครับ คนที่อยู่ต่างประเทศ คนที่อยู่ห่างไกลบ้าน คนที่อยู่กทมนะครับ คนที่อยู่ไกลนะครับ ทำงานในเมืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะครับ ก็จะเป็นตามธรรมชาตินะครับ ในตรงไหนมีนาข้าวนะครับ ตรงนั้นก็จะมีนกนะครับ ชาวบ้านก็จะทำหุ่นไล่กานะครับ ไว้นะครับ ทางนู้นนะครับ บรรยากาศทางนู้นนะครับ ทางนู้นก็จะเป็นน้ำนะครับ น้ำเยอะนะครับ ก็จะไม่สามารถดำนาได้ ก็จะปล่อยปลากันนะครับ ตรงนู้นครับ ตรงนู้นนะครับ เขียวขจีกันนะครับ อันนี้ก็จะท้องไร่ท้องนาท้องฟ้านะครับ ครึ้มนะครับ ตรงนี้ อากาศครึ้มนะครับ ธรรมดานะครับ ถ้าลงไร่ลงนาก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้แหละครับ นู่นนะครับ ตรงนู้นเห็นไหมครับ กำลังถอนกล้ากันนะครับ ไม่พักขึ้นมากินข้าวกันบ่นะครับ ช่วงนี้กำลังเที่ยงนะครับ อีพ่ออีแม่นะครับ บ้านเฮานะครับ อีสานบ้านเฮานะครับ ขอให้ทุกคนเข้ามาชมคลิปแบบธรรมชาติจริงๆนะครับ ธรรมชาติจริงๆนะครับ ที่แตงโมถ่ายไว้นะครับ ก็สวยงามนะครับ ผิวนะครับ สวยงาม ไปดูนะครับ คุณพ่อคุณแม่กำลัง คุณตาคุณยายกำลังถอนกล้าอยู่นะครับ บรรยากาศเผื่อใครคิดถึงนะครับ บรรยากาศนะครับ ถอนกล้านะครับ ถอนกล้า จะเอาไปดำนาอีกรอบนึงนะครับ ถ้าถอนกล้าดำนาผลผลิตจะได้เยอะนะครับ ได้เยอะกว่าหว่านนะครับ ถ้าหว่านหญ้าจะเยอะนะครับ แต่ถ้าถอนกล้าแล้วก็ไปดำนะครับ ผลผลิตข้าวจะได้เยอะกว่านะครับ ตรงนู้นก็ดำใหม่นะครับ ตรงนี้ก็ดำนาแล้วก็ใส่ปุ๋ยเขียวขจีเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวนะครับ เขียวนะครับ เป็นกอเป็นกอ เขียวสวยงามมากนะครับ ทำเป็นระเบียบมากนะครับ ท้องไร่ท้องนากันแทนาอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัดดงตัดหญ้าเรียบร้อยนะครับ ตัดไปให้วงให้วัวนะครับ พามาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ไปพร้อมๆกันนี่แหละครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปให้แตงโมหวานเจี๊ยบนะครับ ขอขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แตงโมนะครับ ขอบคุณครับ